อีสานดูซีรีส์แพรรี่
ตอนบักแฮลิ
อีสานดูอีสานดูซีรีส์แฮร์รี่พะนะ โอ้ย
เชิดขึ้นคางก็ไม่มีริมฝีปาก
อ๋อ แค่แค่ไม่ได้ ร่วมร่วมซีน พี่เขาเล่น วันนี้กดน้ำหอมกับคอลลาเจนนะครับขอบคุณครับน้ำหอมของน้องคือที่สุดครับ ซีนพี่เลี้ยงนางงาม อ๋อที่ไปวัดใช่จำได้แล้วไปวัด ไปวัดอีกซีนหนึ่ง เซลมียูนิเวอร์ส เล่นเป็นพี่เลี้ยงพี่ตั้ม แล้วก็ซีนไปวัดที่เดินผ่านกัน อ่า โอ้ขอบคุณหกออเดอร์นะครับหกออเดอร์แล้วไปสักห้าสิบออเดอร์พอ <laughs> ถ้าถ้ามันขึ้นยี่สิบออเดอร์เดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟัง เจอกันที่รายการอยู่อมรินทร์ทีวี อมรินทร์ทีวีอมรินทร์ทีวี อมรินทร์ทีวีอมรินทร์ทีวี
เป็นกระเทยบ่ลูก
แมน
เป็นมาโดน
อีหล่าพี่เต้นระบอก
เป็นมาโดดเลย
อังเจ้าเล
รายการอะไรนะแพร บ่ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นกดซะก่อน งานหลายจื่อบ่ได้ ชิดออเดอร์แล้วครับขอบคุณนะครับ รายการฟาดหัวฟาดหัวข่าว รายการฟาดหัวข่าวค่ะ นี่ไง
เขาเต้นในออน เออแล้วให้เจนนี่ถ่ายให้วะ
นี่ไง ที่ไปรายการนี้
เออ
เอาที่ไหนล่ะ
ช่างภาพเลยนะ
นี่ไง ไปรายการนี้
เออ อ่า ต้องไหนนะเอาเอาจริงเหรอเอา
รายการนี้ด้วย นี่ไง
เงินสดเงินสด
ใช่ค่ะใช่ค่ะคอลลาเจนเด็กกินได้ไหมครับคอลลาเจน อืม ขอเป็น ถ้าเด็กเกินก็ไม่แนะนำครับ ขอเป็นประมาณสัก ปสี่ปห้าปหกก็กินได้ครับ คนแพรรี่ต้องได้ขึ้นจอยบนเวทีระเบียบแล้วค่ะ ทุกคนชวนพี่แพรรี่ไปบิ๊กมอเทน งานหลายจำว่าได้เลยทีนี้ น้องทำสีผมเหรอครับ ไม่ได้ทำครับ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำครับ แค่ ไม่ใช่ทำเลยครับ มันออกสีน้ำตาลเหรอครับหรือว่ายังไง ไม่มีซ้อมเหรอครับ มีครับ แต่ว่าผมหมดเพลงเต้นแล้วครับ ตอนนี้ได้เข้าออเดอร์แล้วนะครับ บิ๊กมอเทนชวนพี่วีด้วยหน่อย ต้องให้พูดอีกสักร้อยรอบ ยังไม่ออกสายตา ปิดบลูทูธไป อันไหนอ่ะอันนี้เปล่า ใช่ อ่า มันมืดอ่ะ มิวสิก
Ba-dum-ba-dum, ba-dum, ba-dee-da, ba-dum, ba-dum, ba.